โค้งของแท้เลยล่ะครับเนี่ย ราคาก็บ่ถึง20,000นาะครับเนาะ ยังโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ
บอกง่ายๆว่าหวานบ่ได้นอน
มาเบิ่งงัวแม่ลูกกันครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ โอ้ยลูกผู้ครับ ลูกแม่เพิ่นว่าล่ะแม่ลูกลูกผู้พอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดี หลายเป็นไงล่ะครับแม่ลูกผู้นี่
30,000กว่าครับ
อยากได้30,000กว่า
แม่นครับ
ครับผมอันนี้มาน้ำกันบ่เนาะครับ
แม่นครับบัดนี้แม่สาวครับ
แม่สาวหลายเป็นไงล่ะครับสาวนี่
ได้ 20,000กว่า
อยากได้สองเท่าใดครับ
25,000
อยากได้25เนาะครับเนาะ ให้ห้อยเพิ่นอยากได้25เบิ่งรอบๆตัวจักหน่อย
ได้35
แม่ลูกอยากได้35เอาเบิ่งรอบๆตัวจักหน่อย เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น ความสูงแม่ลูกนี่ ผู้ที่140เมตรนะครับเนาะ นี่สิเป็นงัวลูกแรกแหละครับเนี่ย งัวลูกแรกกับลูกบ่เกินสองนะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้โอ้ อยากใจลูกได้กันดีอยู่ครับผม อยากใจลูกแดงเข้มดีอยู่เอาฝากเบอร์ไว้นะแม่นะห้อย
062ครับ
062
478
478
0168
0168เอา เป็นว่าอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเนาะ
โทรมาเลยครับ
ครับผม แม่ลูกลูกผู้นะครับเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่อยู่ครับลูกหมอนหลายตัวเนาะครับเนาะนี่
แม่งัวใหญ่งัวงามก็มีครับ
ใช่ งัวใหญ่งัวงามก็มี
แม่นครับ
เอาโฆษณาได้เลยครับบ้านอยู่ทางไหนก่อนครับ
อยู่เสนางครับ
อยู่ทางเสนางเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อยู่ในคอกนี่ยังมีอยู่กันเถอะ
แม่นครับ
ครับผม ลูก มีใบมีหลอดเบิดบ่
มีครับ
ที่สมอยู่คอกน่ะมีใบมีหลอดเบิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อโอกาสดีแล้วครับ
ครับผม
โทรไปก็บ่ได้หนุ่งอย่างอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
แค่ส่งไลน์ add ไลน์ไปหากันก็ได้การนะครับเบิ้งตัวงัวได้นะเลยนะครับเด้อ นี่นะครับ จากในห้อยคนนะครับเนาะ เอามันหวานเด้อในห้อย
ช่องไหนช่องไหน
ช่องข่อยเอิด
นี่ตัวไหน
แม่นี่
เนี่ยแม่น้อย
ตัวไหนเด้อ
โอ้
นี่บ่
เป็นแม่ลูกบ่ได้ห้อย
จักบาท
โอ้ยผมเดี๋ยวเพิ่นหาสิบ500เพิ่นหาให้5,000เพิ่นเห็นนมติงมันหรอว่าโอ้ยนมมันติง
นมมันติง
เออ ติงก็จิตจังไหนเนาะ ก็หูมันก็ยังว่าบ่เคยเข้าตลาดไปเที่ยว ว่ามันผูกเชือกไว้นะ ราคาผู้หูเลยผู้หูค่าทำผู้ 45,000 กี่ห้อง20,000ผมยังสวยมาบ่ได้ขาย บ่หูไม่วางซั่นเพราะว่าติงก็มันหมด
โอ้มันมีหานม
เออ
หามันติง
นมมันติงนมมันติง
เมื่อวานเนี่ยโอ้ยบ่เดี๋ยวนมออกลูกบอกบ่ว่าเนี่ย พุ่นมองมันออกลูกพี่มองพี่ก็ไปข้ามมาเบิ่ง
บัดเฮาขายเขาบ่ว่าน้ำเฮาจะฉันเลย
เอามาเบิ่งแม่ลูกวันครับ
งัวจนเบิด
เพิ่นว่านมจริงว่าซั่น กลมหาจังได๋ก็บ่เห็น
มันยังว่าน้อยเนาะนมมันก็ยังน้อยตัวก็ซ้ำเล็กน้อยขึ้นไม่นี่แหล้วนมมันก็น้อยๆ
หานม หัวนมจริงเนาะครับเนาะมีจริงหนึ่ง
เออติงติงเขาว่าติงติงของเขา
อ๋อจริงก็จริงซั่นล่ะติ อ๋อ แต่ว่านม
จังได๋มันปั่นเอาบ่ได้
น่าจะตัวบ่ได้ดิ
ตัวก็สิตัวจังได๋มันเผ็ด
แต่ว่าส่วนมากก็สิเขาเจ้าปาดทิมก็มีเด้อครับ <laughs> นมจริงเนี่ย
แม่นอยู่ดอก
แต่มันหลาย
นมจริงท่าน
ปาดอยู่หัวใหญ่มันไปแน่เนาะ
อ๋อง้อแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
บ่ครับเงือต่างหาก
มาต่างหากเนาะครับเนาะ
ก็เป็นแม่ห้าง
นั่นแม่ห้างอ๋อ พอดีเดี๋ยวจะ FC หลายคนแน่เนาะครับเนาะ มีสาวซ้ำน้อยด้วยครับเนาะสาวซ้ำน้อยแม่นี่หลายปานใดก็ได้หน่อย
16,500ห้อง
16,500อ๋อบ่ถึง20,000คือเก่า
ครับผม
แม่ใหญ่นะครับงอโค้งหลายปานใด
แม่โค้ง18,000
18,000บ่ถึง20,000คือเก่า บ่ถึง20,000จักโตนะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับถามหางัวโค้งเอามาพออีกตัวหนึ่งครับผมเอาใจ FC จังน้อยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับเนาะที่สำคัญก็ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ย
ขายเดี๋ยวไปสาว
ขอบคุณหลายๆครับผู้กดแล้วก็ได้
7,000
เอา ที่ขอเบอร์โทรน้ำ เบอร์โทรน้ำในห้อยเพิ่นให้เนาะครับเนาะเอาฝาก
โอ้ยบ่ได้ใส่โทรศัพท์แล้วบัตรนี่ ว่าอยู่เครื่องในก็ได้ครับ
พี่กัด อ๋อเกิงไหนบ้านยังครับ
มันกอกนะแก้ว
บ้านกอกนาแก้วตำบล
ตำบลกอกอำเภอเขือง
ครับผม
ตำบลมันกอก
แนวอื่นพี่ยังบอกเขาไปขึ้นรถ
จังหวัดอุบล
ครับผม
ครับผม อ๋อ ในห้อยเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเนาะเฮ็ดอย่างน้อนั่นเนาะ โอ้ สาวซ้ำน้อยบ้านครับ สาวสำน้อย หลายปานไหนแหละนายห้อย ฮะ สาวน้อยหลายปานไหนครับ
สาวน้อยนี่บ่ครับสาวน้อยอยากได้26
อยากได้สาวหก
ครับ
นายห้อยเพิ่นอยากได้นะครับเด้อเอามาจากตัวนายห้อยมาเนี่ย
มา สองตัวครับ
มาสองตัวตัวนี้บ่ครับตัวหนึ่ง
คุณครับตัวหนึ่ง
โอ้นี่
แม่น้อยๆ
โอ้แม่น้อยหลายปานใดครับแม่น้อย แม่นี่บ่ครับ หลายปานใดครับแม่นี่
แม่นี่บ่ครับแม่นี่19,500ครับผม
19,500บ่ถึง20,000นะครับแม่นี่19,500เนาะครับเนาะ
แม่นต่อรองได้ครับผม
ต่อรองนี่คือเก่า
แม่นี่26ก็ต่อรองได้ครับ
26นี่ก็ต่อรองนี่คือเก่าความสูง135บวกแล้วครับนะ มีบวกครับผมแม่นี่135นะครับเนาะ ฝากเบอร์ไว้น้ำแน่นะห้อย
062ครับ
062
89
89
57
57
517ครับ
517
ครับผม
เอา ยังขับมาเข้ามาหาคนครับผม
จังไหนเออ มาหลายดอก ได้งัวหน้ามานั่นล่ะ
เดียว
เพิ่งได้ลูกตัวเดียว
เอาไปทับเอาไปผสมเลือกพ่อพันธุ์โกโก้เอาเลยครับ
คัดเลือกพ่อพันธุ์เองได้นะครับเนาะบ้านเนี่ย
ครับผม นมกำลังยบครับ
คุณครับน้องเพิ่งกำลังอยู่
นมซีประกันตำนี้ครับผม
นะครับจาก
คุ้มเสี่ยงเลี้ยงง่ายพ่อ
นั่นแหละครับจากปากนายห้อยเลยนะครับเด้อว่าท่านได้ถามนายห้อยเพิ่นรายงานมาแล้วครับ อ๋อ ราคาแล้วครับหลายปานไหนเนาะ
25,000ครับ
25,000
ครับอยากได้ครับอยากได้ต่อรองได้
อยากได้นายห้อยเพิ่นอยากได้เนอะครับเด้อ นะครับ
งัวสดสดลูกแรก
เพิ่งได้ลูกแรกนะครับเนาะหัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ครับผม คอเข้าดำ เอามาเยอะตัวครับนายห้อยมาเนี่ย
ตัวเดียวครับผม
มาตัวเดียวนะครับเนาะ เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
098ครับ
098
991
991
6405ครับ
6405เอา
ครับ
ยังถักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเด้อ
ครับหอยลิ้นพุทซุ่มครับ
ครับผม ทางกุดชุมนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อำเภอเดียวกันกับคนถ่ายคลิปด้วยครับเด้ออยู่อำเภอกุดชุมนะครับเนาะ
ขอบคุณหลายๆพ่อ
แต่ว่าคนละตำบลคนละหมู่บ้านครับผม มันหวานครับ โอ้คนนี่ไหม
30,000
เมื่อแม่ลูกหลายไปไหนในห้อยแม่ลูก
50,000กว่า
อยากได้50,000 กว่าของในห้อยเบิดบ่ครับสามตัวนี่ อันนี้สาวมาต่างหากแม่นบ่
แม่นะครับแม่สาว
อันนี้สาวมาต่างหากหลายไปไหนล่ะครับ
นี่25,500
อยากได้25,500เนาะครับเนาะ เมื่อสาวสำน้อยครับผมแต่ว่ากระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับเด้อ แข้งขาคอเขาใหญ่ดี เหมาะสำหรับเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเอา เงาหางใหญ่ๆนี่พอพันธุ์เพิ่นตัวใดเนาะครับเนี่ย
ตัวนี้มัน เพิ่นผสมอย่างนะเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นผสมโตนะครับ
โอ้ผมโตมาเนาะครับ
โตพันเลือดลอย
โอ้ ขนาดว่า ผมโตมาเนาะครับเนาะ
เรื่องเนื้อหนัง
คนครับเนื้อหนัง ทรงลูกดีนะครับเด้องัวแม่นี่ลูกสองหรือลูกหนึ่งเนาะครับ ลูกแรกเลยครับนี่ เห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่เนาะครับเนาะที่สำคัญกับลูกตัวแม่พร้อมราคาหลายปานใดก็ครับ
55
อยากได้55เนาะครับเนาะ
ส่งฟรี
ให้ห้อยเพิ่นอยากได้ส่งฟรีพร้อมครับ100 โล ให้ห้อยเพิ่นส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ100 กิโลส่งให้ฟรีท่านครับผมอยากได้ แม่ลูกลูกแม่อยากได้55ครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับ ดึงคอดึงท้องหลายดีนะครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะพอๆกันดึงคอดึงท้องเพิ่น สาวน้อยมาตั้งห่างนี่ก็ดึงคอ หนาดีครับผมหนาดีย่นดีย่อนดีในการอยู่ครับ สาวนี่ก็ได้ เอามาในห้องยืดใส่ก็ครับ
อยู่ข้างเกี่ยว
คำขึ้นแก้วนะครับเนาะ เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับในห้อย
085
085
028
028
7378
7378นะครับเนาะเอา โอกาสดีครับได้แต่สาวๆแม่เพิ่นกับสาวทองแรกนะครับเนาะลูกแรกครับผม
ครับผม ส่งให้ได้100 กิโลครับผม
100 กิโลนี่ในห้อยเพิ่นรับปากส่งให้ฟรีนะครับเด้อ101 กิโลนี่ก็ส่งฟรีคือเก่าเนาะครับเนาะบ่คิด
แม่ แม่น
ในห้อยใจปั๊มครับผมพอๆกับคนถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ ฮะมันหมานครับ โอ้ใหญ่ๆยาวๆสูงๆของไผเนาะ นี่ นี่บ่ เอา มาเบิ่งงัวโอ้ ตัวนี้ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำที่ตลาดคำเตยเทียนึงนะครับเนาะมาถ่ายทำซ้ำนะครับ นี่ FC ที่ตำนี้นะครับนะถ่ายทำซ้ำ
ใส่คนมันว่ามันเน่า ไปมันจับ
มาเบิ่งงัวเขาบีเขารุนมันครับ นี่ห้อยเพิ่นจับเชือกจูงเชือกอยู่พอดี เขาบีเขาลุ้นหลายปานใดน่ะในห้อย
เสาหาครับผม
อยากได้เช้าหา
อะไรเสาหา
สถานะจังไหนครับท้องหรือบ่ท้อง
ยังไงดอกทองบ้างครับ
ท้องว่างนะครับเนาะงัวสาว
เมียสาวมาตะเด็กแถวคู่
หัวจะได้แขวคูแล้วครับเด้อยังบ่ทันสมนะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ พิมพ์นี่พิกัดนี่ บีรุ่นแนวนี่ก็จังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ
รุ่นธรรมชาติครับ
ผมสูงนี่ในเกณฑ์130นาะครับเนาะ
130 เลยครับ 130 130ได้
ครับผม 130บวกขึ้นไปมีเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็เป็นงัวสาวซ้ำน้อยแต่ก่อนนี่ ฮิตเป็นฮิตฮอตเป็นฮอตนะครับแต่ก่อนนี่ทูมีคือเก่านะครับเนาะ ต่างคนต่างมักมักไผ่มักมันครับคือมัก แส่มักสาวนะครับต่างคนต่างมักนะครับเนาะ โอ้ผู้นี้ผู้งามอยู่แต่ว่าหุ่นบ่ดีเพิ่นว่า งัวคือกันนะครับเนาะ นี่เขาบี้เขาหลุนงามดีอยู่ เกี่ยไปจักหน้อยก็คือเก่าครับมีลูกได้คือเก่านะครับเนาะเกี่ยก็ได้ เอาราคาหลายปานใดก่อนในห้อง
25,000ครับ
อยากได้25,000นะครับเนาะ เอาพิกัดบ้านอยู่ใส่ก่อนในห้องเนาะ
อยู่เริ่มหนักครับ
อยู่เรื่อมน่านนะครับเนาะ
ใช่เริ่มหนักครับบ้านคงชัย
ครับผม เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
เบอร์โทร098
098
480
480
5426ครับ
5426นะครับเนาะ อยากได้พี่ๆลุ้นๆก็โทรมาหาในห้อยคนครับเนาะ ไทยแต่เขาบี้เขาลุ้นเนี่ยบ่บี้บ่ลุ้นคือบ่ไทยเบิ่งแน่เพิ่นสิว่าเอาทางนี้บ่บี้บ่ลุ้นนะครับเนาะหลายปานไหนล่ะครับ
ครับผม ห้อง20,000ครับ
อยากได้20,000นี่สาวคือกัน
แม่สาวครับ
สาวยังมันนี่ผสม
ยังไม่ผสมครับ
ครับผมเอามาเจ้าตัวในห้อยมัน
ตัวเดียวนะครับ
มาตัวเดียวนะครับเนาะ มาตัวเดียวแข็งๆเลยครับมื้อนี้ในห้อยว่า แข้งขาเขา ได้การดีแล้วครับเนาะ เป็นงูออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮานะครับแนวนี้ น้ำตัวยาววานงัวเล่นะครับเนาะ ดึงคอดึงท้องกับมีตามนี้แหละครับผม ตามนี้เลยนะครับเนาะ ที่มีดำคอเขาดำ ฝากเบอร์ไว้นะครับในห้อย
091
091
3388
3388
462
462ทั้งนี้ของไผ่เนาะมัน มีทั้งแดงทั้งบัวแดงต้องฟังทางนี้ครับผม ในห้อยไปใส่เนาะเดี๋ยวจะไปถามแม่ลูกผมนี่ให้เด้อครับเนาะ แป๊บหนึ่งครับผม
ได้เขาก็บอกกันเออจะยืมมันจะใส่ก็เอาอยู่
สาวทางนี้ของไผ่เนาะครับนี่
ฮะของข่อย
อ๋อหลายเป็นไหนล่ะ
พ่อใหญ่บอกว่าไง
35,000ตัวละ35,000
อยากได้ตัวละ35,000นะครับเนาะ
ตัวละ35,000นี่ละ
เลือกได้เลยนะครับเนาะ
แม่น
แม่นี่กระดูกของสางไง
แม่น
ตัวมีแม่นี่แดงเข้ม
ในสีตัวนี้
ครับผม แม่นี่สีเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะ ความแดงความเข้มถึงว่าเป็นสองร้องตัวได้ครับผม เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
080
080
440
ยังก็ครับ
440
440
7308
7308
บ่ไทยไม่เจริญ
ครับผม ขอไทยบ้านใหม่ไทยเจริญตะการ
ตะการ แม่น
ครับผม
ไปแนวไหนมาไปแกน แม่นปืนวะ
ฮะ เอิงกะมา งัวแล้วเนาะมาเบิ่งงัว
อ๋อ มาเบิ่งรุ่นไม้ไฟแห้งเพิ่น มาขายงัวเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกผู้หลายปานใดล่ะครับผมเนี่ย
อยากหา17แล้วครับ
อยากหา17แม่เพิ่นทับไว้อีกหรอบ่เนาะ
เดือนกว่าKF31
โอ้เคฟ31พร้อมครับเอกสารครบเนาะครับเนาะ ครับผมเพิ่นเปิดไว้ก็หา เพิ่นนะครับแข้งขาของเขาใหญ่ดี ความสูง155ถึง160ด้วยครับเด้อ ความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับ ไม่ให้คนขายจะขายแล้วเนาะ ขายจะได้เนาะ ไปถามได้หอยคนไหนเนาะครับเนาะ ครับแม่ลูกผมเนี่ย
20,000โอ้098
098
497
497
9315
9315แม่นี่อะไรบ้างเนี่ยครับแม่นี่
อยากสอง ปลายครับ25,000
อยากได้ 25,000นะครับเนาะคุยกันได้คือเขา
คุยกันได้
แม่ลูกก็คุยได้เนาะครับเนาะแต่ว่า แม่ลูกผมนั่นแม่พันสมไปแหละครับนี่25,000ครับ ครับผม ดูแข้งขาเขาได้การดีครับเนี่ยแง่ดีอยู่ ผมสูงไปแปะแม่ ในเกณฑ์137 138ครับผม137 138นี้นะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่160คุณเหรอครับ
40 กว่าแล้วเนาะ
ครับผมแม่นี่145ถึง150คุณนะครับแม่หนึ่ง ถักมาเธอมาหาในห้อยคนนะครับเด้อ
นะ แม่นี่เปิด55,000แม่ลูก
อยากได้55,000นะครับเนาะแม่ลูกลูกผูครับผม ที่สำคัญ ซื้อสองมีสิทธิ์ได้สามนะครับเด้อเพราะว่า ในห้อยคนทับไว้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ